สวัสดีครับพี่น้องครับ ปลายเดือนตุลาแล้วครับพี่น้องครับ ต้นเดือนพฤศจิกานี่ก็คือจะได้เกี่ยวข้าวกันแล้วเด้อครับพี่น้อง เกี่ยวข้าวดอข้าวกลางกันครับพี่น้องครับ ใกล้สิได้เกี่ยวกันแล้วนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ เอาไก่หนุ่มมาปั๊มกันครับพี่น้องมื้อนี้ ปั๊มสองสามคู่แล้วครับพี่น้องครับ จับไก่หนุ่มมาครับพี่น้อง เอาปั๊มกัน ไก่หนุ่มขึ้นใหม่ครับพี่น้อง บ่แม่นว่าเอามาปั๊มเบิ่งว่าผ่านบ่ผ่านนะครับพี่น้องครับ เอาไก่ใหม่มาปั๊มเพื่อว่าสิถ่ายพยาธิให้เขาครับพี่น้อง เพราะว่าปั๊มก่อนครับพี่น้อง แล้วจั่งถ่ายพยาธิให้เขาครับ สมมติว่าปั๊มมื้อนี้ครับพี่น้อง ปั๊มมื้อนี้ มื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเช้าก็ค่อยถ่ายพยาธิให้เขาครับพี่น้อง พยาธิมันสิออกดีครับพี่น้อง สิเป็นถ่ายลุหรือถ่ายพยาธิแบบใดก็สิออกดี สิออกดีกว่าที่ว่าบ่ปั๊มครับพี่น้อง ถ้าเอามาปั๊มมาซ้อมกันแล้วมื้อนี้นี่ มื้ออื่นเช้าครับพี่น้อง มื้ออื่นเช้านี่ถ่ายพยาธิให้เขานี่ พยาธิสิออกดีครับพี่น้องครับ แล้วพี่น้อง หลังจากที่กาดน้ำ กาดแดดแห้งแล้วเด้อพี่น้อง การให้ข้าวให้น้ำนี่ก็สำคัญนะครับ การให้ข้าวให้น้ำนี่ น้ำนี่ก็ควรสิให้ไว้ตลอดเวลาครับพี่น้อง น้ำนี่ เพราะว่าเวลาเฮากาดแดดครับพี่น้อง ได้หลงได้ลืมแล้ว หลงลืม กาดแดดแล้วหลงลืมครับพี่น้อง ลืมเก็บ ลืมเก็บแล้ว เวลาเขาฮ้อนพี่น้อง จะได้กินน้ำที่ใส่ไว้ให้ครับพี่น้อง ก็สิซ่อยได้ไประดับหนึ่งครับ อย่าหลงอย่าลืมครับพี่น้อง เคยลืมครับ ขี้ลืมแบบผมนี่ แล้วก็การให้ข้าวพี่น้อง ให้ข้าวนี่ก็สำคัญนะครับพี่น้องครับ ไก่ครับพี่น้อง เวลาให้ข้าวแล้วเขาจะกินหมดหรือบ่หมดนี่ ต้องเอาออกครับพี่น้อง ไก่ใหม่ครับพี่น้อง ไก่เก่าก็แล้วแต่ครับ ให้เอาออกครับพี่น้อง เพราะว่าบ่เอาออกนี่เขาสิกินหมดหรือบ่หมดพี่น้อง หรือว่าเขาเซากินแล้ว เห็นว่าเขาเซากินแล้วนี่สิหมดหรือบ่หมดก็ควรสิเอาออกเลยครับพี่น้อง เอาข้าวเปลือกออกครับพี่น้อง อย่าให้แช่ไว้ในซุ้มครับ เพราะว่าเฮ็ดให้เขาเบื่อข้าวครับพี่น้อง บ่กินข้าว เผลอๆนี่เขี่ยข้าวถิ่มนี่ครับพี่น้องครับ เขี่ยข้าวถิ่ม เขาสิเบื่อข้าวครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว เขาบ่กินแล้วให้เอาออกครับพี่น้อง อย่าแช่ไว้ครับพี่น้องครับ ส่วนอาหารพวกบำรุงพวกโปรตีนก็ให้กินนอกเหนือจากที่แบบพี่ๆน้องๆหาซื้อมาได้ตามท้องตลาด ก็พวกเนื้อปูเนื้อปลาที่เฮากินนะครับพี่น้องครับ ที่เฮากินประจำวันนี่ครับพี่น้องครับ กินแล้วมันหลงมันเหลือครับพี่น้องก็เอามาให้ไก่กินนำครับ เพื่อให้เขาโปรตีนเขาครับพี่น้องครับ แล้วก็พี่น้องครับ ตอนแลงครับพี่น้อง การให้อาหารตอนแลงครับ หลังจากที่กาดน้ำกาดแดดตอนแลงแล้วครับพี่น้อง ประมาณให้ข้าวประมาณตอนแลงนี่ประมาณ 4 โมง 5 โมงนี่ครับ 4 โมง 5 โมงนี่ก็ให้ข้าวแล้วครับ หลังจากให้ข้าวแล้วพี่น้อง หลังจากให้ข้าวเปลือกแล้วนี่ นอกเหนือจากที่ว่าพวกยาบำรุงที่พี่น้องซื้อมานะครับพี่น้อง สิ่งที่ขาดบ่ได้ครับพี่น้องครับ สิ่งที่ขาดบ่ได้นี่คือ แตงกวาครับพี่น้อง แตงกวากับกล้วย กล้วยน้ำว้าครับ แตงกวาประมาณ 4 ถึง 5 ชิ้นครับพี่น้อง หั่นพอป้อนได้พอดีคำเขาครับพี่น้อง ป้อนให้ แรกๆก็สิได้ป้อนครับพี่น้อง แต่ต่อๆมาก็กินเองครับพี่น้อง เขาสิกินเองเลย แล้วก็กล้วยน้ำว้าครับพี่น้อง กล้วยน้ำว้านี่ประมาณสักครึ่งลูกครับพี่น้อง ครึ่งลูก ให้กินครึ่งลูก ให้กินเพื่อหยังพี่น้อง เพื่อซอยเขาในระบบการย่อยครับพี่น้อง เขาสิย่อยถ่ายดีครับพี่น้อง ระบบการย่อยการขับถ่ายเขาสิดีครับพี่น้อง คันว่าบ่ให้เขากินตอนแลงครับ ก่อนนอนนี่ ตื่นเช้ามาครับ ตื่นเช้ามาบางตัวนี่ ที่ว่ากินข้าว <coughs> กินข้าวหลายครับพี่น้อง บางตัวมันกินข้าวหลาย กินข้าวเปลือกนะครับ ยิ่งเป็นไก่ใหม่แน่พี่น้อง ไก่ใหม่แน่ เอามาให้ข้าวเขากินข้าวเปลือกนะครับ เขากินหลายครับพี่น้อง ตื่นเช้ามาสิขี้บ่ค่อยออกครับพี่น้อง ขี้แข็งขี้บ่ออกครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องให้พวกแตงกวาแล้วก็กล้วยน้ำว้านะครับพี่น้องครับ ก่อนจะเอาเขานอนครับพี่น้อง แล้วก็การออกกำลังกายครับพี่น้อง การออกกำลังกายนี่ก็สำหรับผมครับ ไก่หนุ่มไก่ใหม่นี่ผมสิออกตอนเช้า ตอนเช้าครับ เทื่อเดียวครับ มื้อละเทื่อครับพี่น้อง ผมสิเฮ็ดแต่ตอนเช้าพอครับ จับครับ จับผลักอกพอครับ จับผลักอก จับโยนเบาะผลักอกเอาครับ สำหรับผมนะครับ แล้วก็พี่น้องก็แล้วแต่ถนัดนะครับพี่น้องครับ จั่งใดก็ได้ครับ แล้วแต่สิถนัดไปเฮ็ดจั่งใดครับพี่น้อง แต่สำหรับผมนี่ผมจับผลักอก ผลักอกครับพี่น้อง ครั้งแรกประมาณสัก 50 ครับพี่น้อง ใหม่ๆ 50 เทื่อ ต่อไปก็ครั้งละ 100 ครับพี่น้อง ครั้งละ 100 เอาเฉพาะตอนเช้าพอครับผม สำหรับผมเฮ็ดนะครับ ตอนเช้าพอ บ่ได้เฮ็ดหลายครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ มีสิแนะนำพี่น้องแค่นี้นะครับพี่น้องครับ เริ่มต้นเลี้ยงไก่ใหม่ครับพี่น้อง ก็หมุนเวียนกันไปเรื่อยครับพี่น้อง ออกปั๊มเบิ่งครับพี่น้อง ปั๊มเบิ่ง เลี้ยงเบิ่งสักอาทิตย์นึงครับพี่น้อง หลังจากถ่ายท้องแล้ว ถ่ายท้องแล้วก็ ถ่ายท้องเลี้ยงมาจักอาทิตย์หนึ่งก็ปั๊มเบิ่งครับพี่น้อง ปั๊มเบิ่ง ปั๊มเบิ่งอีกสองสามเทื่อครับพี่น้อง เพราะว่า เทื่อแรกที่ปั๊มเบิ่งน่ะบ่แม่นว่าปั๊มเบิ่งว่าผ่านบ่ผ่านครับพี่น้อง แค่ว่าปั๊มให้สิถ่ายพยาธิให้เขาสิครับ พยาธิเขาสิออกดี คันเป็นไก่พม่าพี่น้อง คันเป็นไก่พม่าก็ ปั๊มกับไก่พม่านำกันสักเทื่อหนึ่งเทื่อสอง เทื่อต่อๆไปก็เอาไปปั๊มเบิ่งกับ ไก่เชิงไก่ก๋อยนี่ครับพี่น้องครับ เป็นไก่พม่าเด้อครับ เพราะว่าสิได้รู้ว่าเขาเป็นเชิงจั่งใดครับพี่น้อง ปั๊มกับพม่านำกันนี่เบิ่งบ่ออกครับพี่น้อง เพราะว่าเขาบ่เข้าเกี่ยวกันแน่นอนครับพี่น้อง ต่างโตต่างที่บ่เข้าหากันครับ ก็เลยเบิ่งบ่ออก ของผมนี่ เตะเบิ่งสองสามเทื่อแล้ว ของผมพม่านะครับ ยังบ่รู้เลยครับว่ามันเชิงใด เพราะว่ามันบ่ยอมเข้าเกี่ยวกันเลยครับ พม่ากับพม่าเนี่ย ต้องเอาไปปั๊มกับเชิงกับก๋อยเบิ่งครับ เพิ่งสิรู้ว่า เขาตีเชิงใดครับ ยังบ่รู้ธาตุแท้เขาเลยว่าสิออกมาเชิงใดครับพี่น้อง ต้องเอาไปใส่กับก๋อยกับเชิงสิรู้เลยครับพี่น้องครับ ว่าเขาสิออกมาลีลาใดครับ ลีลาล่อ ลีลาซิ่งได้จั่งใดครับนี่ จะสิได้รู้ครับ แต่ว่าเอาใส่กับพม่ากับพม่าคือกันนี่ โอ้ เบิ่งบ่ออกครับพี่น้อง เบิ่งบ่ออก ก็ฝากไว้นะครับพี่น้องครับ ของผมก็ คลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องครับ ที่ว่าเข้ามารับชม เข้ามา ติดตามครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับพี่น้องครับ